ครับท่านผู้ชมครับ 1 มิถุนายนนะครับสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะในพื้นที่โซนสีฟ้าพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว 17 จังหวัด พื้นที่โซนสีเขียว พื้นที่เฝ้าระวัง 14 จังหวัด รวมเป็น 31 จังหวัดเนี่ยนะครับก็จะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่ง หลังจากโอ้โหหยุดให้บริการมาเนี่ยประมาณ 2 ปีนะ ก็คือพอมีการระบาดโควิดเนี่ยผับบาร์คาราโอเกะสถานบันเทิงเนี่ยปิดก่อนเลย <laughs> เพราะถือว่านะเป็นโจทย์คลัสเตอร์แรกๆยุคทองหล่ออะไรเงี้ยนะท่านผู้ชมครับ ยาว พอ อุตสาหกรรมอื่นๆเขาเปิดให้บริการกันหมดแล้วนะแต่ผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยยังเปิดช้า ปิดก่อนเปิดช้า เพราะฉะนั้นคนที่ทำอาชีพนี่ก็เลยได้รับผลกระทบ จะเป็นเจ้าของสถานประกอบการเจ้าของสถานบันเทิง นักร้องนักดนตรีก็ได้รับผลกระทบหมดนะเขาก็ปรับรูปแบบกลายมาเป็นร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่ แต่ 1 มิถุนายนคือวันนี้แหละนะก็จะเปิดให้บริการแล้วนะบรรดานักท่องราตรีต่างๆ ที่มาไม่ได้เที่ยวกันมาเกือบ 2 ปีเนี่ยก็จะเริ่มนะครับได้ออกท่องราตรีแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับ การที่จะเปิดได้เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขว่าสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องด้วยนะท่านผู้ชมครับมาดูครับว่ามาตรการเตรียมความพร้อมของเขา อย่างแรกเลย การจะเปิดได้ก็ต้องไปขออนุญาตกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือกรุงเทพมหานครก่อน ซึ่งแน่นอนเขาก็คงดำเนินการมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ประเมินไทย Stop COVID 2 Plus ไอ้ตัวนี้สำคัญ เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดว่าหลักใหญ่ใจความเรื่องไทย Stop COVID 2 Plus เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการนะ รวมถึง COVID Free Setting นะครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับ พอมีการขออนุญาตคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกรุงเทพเขาก็ประเมินถ้าเห็นว่าโอเคดำเนินการอะไรต่างๆ เรียบร้อย ก็อนุญาตให้เปิด แน่นอนครับสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะก็ยังคงต้องยืนยันมาตรการต่างๆไทย Stop COVID Plus COVID Free Setting ระยะห่างระหว่างโต๊ะนะต้องห่างกันไม่น้อยกว่า 1 เมตร ต้องมีระบบระบายอากาศที่ดีและเพียงพอ และตรงนี้แหละต้องตรวจสอบผู้มารับบริการนะครับคนที่จะมาใช้บริการนะครับต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับในรายละเอียดเนี่ยเขาย้ำว่าเป็นเข็มกระตุ้นกับเข็ม3มาว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นต้องฉีดให้เรียบร้อย มีเอกสารหมอพร้อมยืนยัน ถึงจะไปใช้บริการได้ เพราะฉะนั้นสถานบริการเขาจะเข้มตรงนี้แน่นอน เพราะเปิดให้บริการแล้วถ้าไม่เข้มเกิดมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยเดี๋ยวจะถูกสั่งปิดซะนะเพราะฉะนั้นต้องเข้มนะมาตรการต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมครับ เรื่องของไทย Stop COVID 2 Plus สำหรับสถานประกอบการต่างๆ สถานบันเทิงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดว่าเขามีเงื่อนไขยังไงนะครับที่จะทำให้เปิดได้ที่จะสร้างความมั่นใจว่าไปเที่ยวแล้วอย่างน้อยก็มั่นใจว่าปลอดจากการติดเชื้อว่างั้นเถอะนะครับด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยนะครับพอมีผู้มาใช้บริการมีลูกค้ามาใช้บริการเสร็จแล้วนะเช็คบิลลุกออกจากโต๊ะเนี่ยพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้นั้นทันทีเลยนะครับคนที่มาบอกเดี๋ยวก่อนครับทำความสะอาดฉีดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้ห้องน้ำผมเคยนำเสนอข้อมูลไปแล้วว่าเชื้อโควิดเวลามันออกจากร่างกายไปเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่กี่นาทีเองแต่ถ้ามันไปอยู่ในน้ำในอะไรเนี่ยโอ้อยู่ได้หลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นทำความสะอาดห้องน้ำทุกๆ 1-2 ชั่วโมงด้วยนี่เห็นไหมฮะและงดให้บริการอาหารแบบบริการตนเอง นะครับให้ลูกค้าเดินไปตักอะไรเองต่างๆเหล่านี้บุฟเฟ่ต่างๆเนี่ยงดก่อนในเกี่ยวสถานบันเทิงนะครับก็ให้บริการนะครับมีพนักงานมาบริการถึงโต๊ะ ไม่ให้ลูกค้าแบบเดินไปบริการตนเองแล้วไปเบียดเสียดอะไรกันว่างั้นเถอะและต้องมีเจลแอลกอฮอล์ประจำโต๊ะเลยจะกี่โต๊ะก็แล้วแต่10โต๊ะ20โต๊ะแต่ละโต๊ะต้องมีเจลแอลกอฮอล์ ให้เรียบร้อย นะครับใครไปใช้บริการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตรวจสอบเลยว่าเป็นไปตามนี้หรือเปล่าถ้าไม่เป็นตามนี้แจ้งเลย <laughs> นะครับ นอกจากนี้ ก็มีเรื่องด้านระบายอากาศอันนี้สำคัญสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยนะครับก่อนที่จะเปิดแอร์เนี่ยจะเปิดให้บริการเนี่ยต้องเปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศก่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงและพอปิดเที่ยงคืนย้ำนะเปิดจริงแต่ค่อยเปิดถึงเที่ยงคืนนะนี่พอปิดปุ๊บเที่ยงคืนปุ๊บนะครับลูกค้าออกมาแล้วก็ต้องเปิดประตูเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศอีกอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเหมือนกันและในระหว่างที่เปิดให้บริการอยู่ต้องมีการเปิดประตูเพื่อระบายอากาศทุกๆ1ชั่วโมงด้วยอากาศจะได้ถ่ายเทหากมีเชื้อโรคปะปนก็เปิดให้อากาศดีๆมันเข้าไปบ้างให้อากาศไม่ดีออกไปบ้างว่างั้นเถอะนะท่านผู้ชมครับและห้องน้ำก็ต้องมีระบบระบายอากาศให้เรียบร้อยเห็นไหมฮะนี่เรื่องของระบบระบายอากาศเนี่ยค่อยความสำคัญมากนอกจากนี้นะครับก็ยังมีด้านเกี่ยวกับเรื่องการจัดสถานที่ด้านระยะห่างนี่แหละนะครับระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตรก็ดู สถานที่แหละ ว่ามีกี่ตารางเมตรก็ลองคำนวณดูนะครับเอาคนเข้าไปแบบพอดีนะครับส่วนถ้าเป็นห้องแอร์นี่ระยะห่างระหว่างโต๊ะเนี่ยนะครับต้องประมาณ2เมตรนี่คือกรณีห้องแอร์นะห่างกันสัก2เมตรนะครับดีแล้วห่างๆกัน จะได้ไม่เหยียบเท้ามาต่อยกันว่างั้นเถอะเวลาไปเที่ยวส่วนใหญ่จะเมา <laughs> นะครับอยู่ห่างก็ดีนะครับระยะห่างถ้าเกิดไม่ถึง1เมตรล่ะ ต้องทำฉากกั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นร้านเล็กๆมันก็จะต้องทำฉากกั้นขึ้นมาอีกแต่ถ้าเป็นร้านที่มีพื้นที่หน่อยเว้นระยะห่างสัก2เมตรได้ นะครับก็ไม่ต้องทำฉากกั้นและรับประทานเนี่ยนะครับไม่เกิน2ชั่วโมง อันนี้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ <laughs> ครับนะครับเพราะว่าเวลาใครไปเที่ยวเนี่ยผมดูแล้วผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยถ้าไป2ทุ่มเนี่ยกว่าจะออกจากร้านก็4ทุ่ม <laughs> ก็เที่ยงคืนนะครับไออยู่2ชั่วโมงนี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่นะครับนี่เป็นข้อแนะนำนะไทย Stop COVID 2 Plus ครับเบื้องต้นนะครับผมเชื่อว่าร้านต่างๆเขาคงจะเข้มข้นละนะทำให้ได้ก็ดีครับท่านผู้ชมนะครับมันจะได้เป็นการป้องกันไปด้วยด้านการรักษาระยะห่างสำหรับร้านไหนที่มีนักร้องนักดนตรี นะครับท่านผู้ชมโซนนักร้องก่อนนักร้องกับนักดนตรีเนี่ยก็บอกว่าห่างกันไม่น้อยกว่า1เมตรเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเวทีให้เขาห่างพอสมควรนะครับแต่จริงไม่น่าจะมีปัญหานะครับนี่นักร้องนักดนตรีโดยเฉพาะพวกมือกลองอะไรเนี่ยแต่จะมีปัญหาพวกเล่นกีตาร์เนี่ยโซโล่เนี่ยนะครับเวลามันๆเนี่ยชอบไปยืนโซโล่ติดกันนี้ก็ต้องห่างกันหน่อย <laughs> ห่างกันสักเมตรหนึ่งนะครับส่วนนักร้องกับลูกค้าล่ะห่างกันไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับนักร้องกับนักร้องคือลูกค้านะครับก็ไม่ต้องขนาดเข้ามาใกล้มากนะครับประมาณว่าแหมอยากจะแบบได้สะเก็ดน้ำลายไปหน่อยมันจะได้รู้สึกดีไม่ต้องขนาดนั้นห่างกัน2เมตรเลยไกลๆกันว่างั้นเถอะนะครับและไม่มีกิจกรรมส่งเสริมการขายอันนี้ผมน่าจะตีความเกี่ยวกับเรื่อง นะครับเชียร์บงเชียร์เบียร์ด้วยนะก็น่าจะไม่มีนะครับและไม่มีการสังสรรค์แบบรวมกลุ่มมาแบบเหมาเลยครึ่งล้าน 20 30 คนมากันเฮฮากอดคอชนแก้วแลกแก้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ ถือว่าเป็นมาตรการที่ภาครัฐก็จัดขึ้นมานะครับเว้นระยะห่างทั้งเรื่องของโต๊ะทั้งเรื่องของโซนนักร้องนักดนตรีด้วยนะครับเพื่ออะไรครับก็เพื่อให้เวลาไปเที่ยวแล้วจะได้สบายใจว่านะอย่างน้อยๆแม้ว่าเขากำลังจะเปลี่ยนผ่านนะครับโควิด -19 จากโรคระบาดไปสู่โรคประจำถิ่นกำลังจะขอนะครับอนุมัติในเรื่องการเปลี่ยนเรื่องของหน้ากากอนามัยก็ไม่ต้องใส่ในบางพื้นที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ช่วงนี้นะครับเป็นการนำร่องก่อนเนี่ยก็พยายามรักษากฎต่างๆเหล่านี้แหละนะครับท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญก็คือนะครับสถานประกอบการตอนนี้เขาก็ดำเนินการตามมาตรการต่างๆไทย Stop COVID 2 Plus เนี่ยนะครับเพราะอะไรครับก็ต้องทำตามนี้ก่อนนะครับไม่นั้นคณะกรรมการโรคติดต่อเขาก็ไม่อนุมัติอนุญาตให้เปิดหรอกนะครับแต่ทำแล้วในสิ่งสำคัญคือตัวนักท่องเที่ยวเองด้วยนะ ไปใช้บริการแล้วก็คงต้องไม่ลืมด้วยนะครับ <laughs> ว่า มันก็ยังมีการระบาดโควิดอยู่เพราะฉะนั้นไปเที่ยวได้ไปผ่อนคลายแต่ก็ต้องเตือนตัวเองด้วยนะครับว่า universal prevention ย้ำนะครับเว้นระยะห่างใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยท่านผู้ชมสำคัญมากเพราะคนส่วนใหญ่รับเชื้อไวรัสจากมือผมย้ำนะเสมอเลย นะครับไม่ว่าจะเรื่องการไปจับลูกบิดประตูจับโต๊ะจับแก้วจับขวดที่คนอื่นเขาไอเขาจามเอาเชื้อไว้เนี่ยเชื้อจะเข้าทางมือนะครับแล้วก็ไปแคะจมูกขยี้ตาเนี่ยก็จะติดเชื้อมีหลายๆประเทศด้วยเขาไม่เคยแนะนำให้คนเนี่ยเวลาไอหรือจามแล้วเอามือมาปิดนะท่านผู้ชมเพราะ ไอหรือจามเอามือมาปิดเนี่ยเชื้อจะไปอยู่ที่นิ้วมือแล้วก็จะไประบาดส่วนใหญ่จะแนะนำให้ไอหรือจามใส่แขนเสื้อใส่หัวไหล่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยป้องกันตนเองสวมแมสใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเวลาจะเข้าห้องน้ำก็ดูหน่อยนะครับพยายามเดินห่างไว้ก่อนนะฮะก็ถือว่าเป็นคาถามหานิยมที่จะป้องกันตนเองเพราะในส่วนของสถานประกอบการยังไงเขาก็มีมาตรการเข้มข้นเพื่อป้องกันอยู่แล้วและอย่าลืม จะไปเที่ยวผับบาร์คาราโอเกะได้ ต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นด้วยนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่ฉีดรีบไปฉีดเลยเข็ม3 <laughs> จะได้ไปเที่ยวได้